สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยค่ะแนวทางดับพิฆาตผีเสื้อเทวดาให้โชควสันดับบนล่างวสันพี่น้องบอกคือบ่จะ เอ่อดับบนดับล่างแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะอย่าไปสิบ่อ่านเพิ่นหลายหรอกค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางเลขดับผีเสื้อเทวดาให้โชคเอาไปคำนวณได้เลยเนาะค่ะว่ามันตรงกับเลขเจ้าของบ่คันตรงกับจวดจ้าคือเก่าเด้อพี่น้องอย่าไปตัดสินใจเอาออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เฮาผิดหวังเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนรามอินทราวสันพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสิบหน่วยบนรามอินทราเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสิบหน่วยบนให้ศูนย์กับเจ็ดมาศูนย์เนาะจ้าพี่น้องจ้าออกสี่ศูนย์หาวสันสิบหน่วยเทิงเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาสองตัวคือเก่าจ้าพี่น้อง สี่ เพิ่นบอกว่าสองกับหกว่าสันจ้าพี่น้องจ้าสี่มาแตาใส่บุเนาะ สองกับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันจ้าในใจคิดแต่หลักหน่วยของ เอ่อแอดรัชนกเนาะจ้าพี่น้องกำลังสิจับว่าเอาใส่สองสี่กับเออใส่สองสี่กับหกสี่เนาะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะกำลังสิเอาสี่มาใส่กับสี่แล้วเนาะจ้ากิตตสี่หลักหน่วยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวของขวัญวันแม่ว่าสันหนึ่งสิงหาเนาะจ้าสามตัวมีสองหกหนึ่งว่าสันสองตัวเพิ่นสองหก หกหนึ่งและหนึ่งสองเนาะค่ะพี่น้องเลขเด่นยายไพศรีเด่นเด่นบนเด่นล่างสองกับหกมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ร่วมเนาะพี่น้องเนาะสองกับหกมาตัวใดตัวหนึ่งมาสั่นเนาะจ้ะเด่นมาได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะดับแปดล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเอเออเพิ่นบอกว่าแอดใบเขียวคำนวณสูตรใหม่หนึ่งสิงหาของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่น หกสอง หกแปดเก้าสองกับเก้าแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกล้วยว่าสั้นเนาะค่ะ แอดกล้วยเพิ่นว่าหนึ่งสิงหาว่าสั้นสามตัวคือสี่สามเจ็ดสองตัวสามเจ็ดสี่สามเอ่อตัวร่องก็สิเป็นสี่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของแอดกล้วยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดสักว่าสั้นนะจ้า มาเบิ่งเลขเพิ่นให้เอามาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเอ่อแปดสี่เจ็ดตัวเน้นเนาะตัวเน้นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันไว้เนาะพี่น้องจ้า แปดสามหกเจ็ดสี่เก้าว่าซั่นแล้วก็ เอ่อ หกสามเก้าตัวเอ่อสามสองเจ็ด เก้าเจ็ดห้าและสี่สามเจ็ดคือเป็นชุดรองเนาะค่ะ มาเบิ่งข้างล่างเพิ่นค่ะพี่น้องคะล่างว่าซั่นเก้าสามเก้าสี่เก้าหก เก้าเจ็ดและสี่เจ็ดตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องตัวเน้นเพิ่นก็สิเป็นมีดอกจันเนาะจ้าข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งแบบพี่ตูนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นเลขดับเนาะจ้าเลขวิ่งพี่ตูน อันนี้ของแท้แน่นอนเนาะมาจากเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเป็นเลขดับเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าดับบนศูนย์ดับล่างห้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคู่โตสามโตเทิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ของแอแอดเขาปั่นเนาะจ้าพี่น้องอย่าไปสีบ่อ่านเนาะจ้าอย่าไปพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะเว้าลิ้นจะพันกันเนี่ยจ้าพี่น้องจ้าอย่าไปสีกินยาแก้อักเสบหลายเนาะค่ะปวดปวดเหงือกเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าที่แรกว่าจะบ่อ่านให้พี่น้องได้ฟังว่าจะบ่ลงแล้วนะเลขปวดฟันเนาะพี่น้องก็ คิดฮอดพี่น้องเนาะจ้าทนบ่ได้ก็ต้องมามาเว้าให้พี่น้องได้ฟังคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวเทิมลงว่าชุดโหดบนลางว่าซั่นพี่น้องสุดโหดบนลางว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าสามเนาะจ้างวดนี้หกเก้าเพิ่นว่าหกเก้าตัวเดียวแขนๆว่าซั่นจ้าหนึ่งทับแปดทับหกห้าหกเก้ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางใดสุดโหดบนลางว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางมาเบิงจากผู้สั่งฝันเพิ่นว่าโตเดียวหนึ่งซองเลขบนสามตัวเดียวสามเนาะจ้าแล้วก็ หน่วยข้างเทิงก็คือสี่กับหกว่าซั่นอ้นห้ากับหกว่าซั่นจักเป็นอีหยังไปตาสี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสี่สิมาอีหลีบ่จ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดแพมมี่เนาะจ้านะแต่เป็นเลขเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะ เด่นบนว่าซั่นเอ่อเพิ่นบอกว่า เก้าแปดหนึ่งสองหกว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขดับสนิทมิตรสหาย ดับหน่วยกับดับสิบว่าซั่นดับหน่วยงวดนี้หนึ่ง ดับดับหลักสิบหนึ่งดับหลักหน่วยเก้าคือแนวทางข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ดับสิบบนหนึ่งดับหน่วยบนเก้าว่าสั่นแสดงว่าหนึ่งเก่าบ่มาเนาะค่ะพี่น้องถ้าเก่าหนึ่งมาได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นล่าง วี สาม ว่าสั่นแนวแนวทางเด่นล่างสูตรสามของเพิ่นเนาะจ้ะห้าหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นบ่ห้ากับหกบ่สิบกับหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดตนเนาะจ้ะแอดตนเพิ่นบอกว่าชุดงบหน่อยทุนหน่อยชุดนี้เด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มากก็เป็นเก้าสามสองเนาะจ้ะแล้วก็สามเก้าเก้าสองสามสองแลนรูดสามว่าสั่นชุดกันรูดก็คือเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าและหนึ่งหกว่าสั่นจากแนวทางของแอดตนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางการบ้านอาจารย์เก้าว่าสั่นชุดสรุปสามตัวบนตรงๆว่าสั่นอาจารย์เก้าเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าไปสีจะอ่านให้แต่สองตัวเนาะจ้าสามตัวอย่าไปสีบ่อ่านให้เนาะค่ะเนาะเออสองตัวเพิ่นมีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกศูนย์สาม สามศูนย์ สามหนึ่งและสามหกนะคะเนาะจากแนวทางเลขตรงๆถือว่าบ่เยอะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพราะไม่ต้องกลับว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าให้ตรงๆบ่บ่ต้องกลับว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าสามตัวจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของอาจารย์เก่าเนาะจ้ะชุดสามตัวบนตรงๆว่าซั่นเนาะจ้ะบ่ถือว่าหลายเด้อเพิ่นว่าเพราะว่ามันบ่ต้องกลับว่าซั่นพี่น้อง จวดจาดได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขชุดเด่นสองตัวล่างไปกลับว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มามีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามสี่ ห้าแปด สี่เก้า ห้าเจ็ดและห้าเก้าจากแนวทางแอดหนึ่งว่าสั้นพี่น้องต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าสอสิบล่างหายไปโดนกลับมาแล้วจ้าสูตรใหม่มาแห้งว่าสั้นเพิ่นว่าสอสิบล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วห้าสามว่าสั้นพี่น้องจ้า มาหาสามเนาะพี่น้องเนาะสอสิบล่างว่าสั้นงวดนี้หกกับเจ็ดว่าสั่นพี่น้องจ้าสิมาตัวใดจวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งมาคู่ทุกงวดเลยเนาะจ้าแต่ว่ายายไปสีเอาลงให้เบิ่งงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ว่ากันเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ถ้าสิบหน่วยบนมีสี่จริงๆก็ขอว่างไว้หลักสิบนะคะว่าสั่นพี่น้องตัดแล้วเหลือสี่ตัวเดียวที่ผ่านมาหลักสิบเหลือสามกับศูนย์เหลือสามกับศูนย์ออกศูนย์หาเพิ่นว่างหลักสิบหลักสิบไว้ที่หลักหน่วยพี่น้องจ๋าวิ่งตัวเดียวแค้นๆข้างบนคือหลักสิบเอาจวดจาดใส่ของแอดเอ่อรัชนกพี่น้องจ๋าซีซีเลยเพราะว่าแอดชนกได้หลักเอ่ หลักหน่วยมาสี่แอดสตางค์ได้หลักสิบมาสี่พี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นสิบหน่วยแต่ว่าเพิ่นขอว่างหลักสิบว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นว่างไว้หลักสิบเนาะค่ะเพิ่นตัดออกแล้วเหลือตัวเดียวแขนๆหลักสิบเหลือตัวเดียวว่าซั่นคือสี่พี่น้องจ้าของแอดสตางค์หลักสิบข้างบนคือสี่เอาจับใจหลักหน่วยของแอดรัชนกเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นยายเพชรศรีสิจับให้เบิ่งค่ะพี่น้องลืมเนาะค่ะพี่น้องเอาหลักหน่วยของแอดสตางค์เนาะจ้ะหลักหน่วยแอดสตางค์มีอยู่หลักหน่วยแอดสตางค์มีอยู่สี่กับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาใส่ได้เลยจ้ะพี่น้องสี่เก้าและ สี่สี่สองตัวจ้ะพี่น้องจ้าแอดสตางค์กับรัชนกจวดจาดฟาดบึ้มสี่มาแน่ๆสี่สี่พี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชุดสองตัวล่างแอดทอน แอดทอนผ้ารวยเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้เขาห้าสามเนาะจ้ะงวดนี้เก้าหก เก้าแปด ศูนย์หกและศูนย์แปดสัตว์อันนี้คือแนวทางล่างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดนุกนิกเนาะจ้ะเจนุกนิกพารวยวสันเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดห้ากับแปดเนาะจ้ะห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า สามตัวก็คือ เก้า หก ห้า หก หนึ่ง ห้า สอง สาม แปดเน้นๆหก ห้ากับหนึ่ง ห้า สองตัวมันก็สิแปด สอง แปด สามและแปด ห้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคนปีขานพี่น้องหายไปหลายงวดกลับมาแล้วค่ะพี่น้องคนปีขานสองโตบนชุดเดียวเน้นๆว่าสั้นอย่าไปสิมากหลายเด้อจ้าจากแนวทางของคนปีขานเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นว่าศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดว่าสั้นพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางใดแต่ว่าแนวคำนวณของคนปีขานเลขวิ่งเพิ่นก็แม่นเนาะค่ะเนาะลาสองโตเพิ่นก็แม่นแต่ว่าเพิ่นหายไปหลายงวดแล้วเพิ่นก็กลับมาใหม่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดซัมมิตเนาะค่ะงวดที่แล้วแอดซัมมิตให้ห้าศูนย์เนาะจ้ะออกศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสรุปครับว่าซันแอดซัมมิตเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละเพิ่นบอกว่าสามตัวมีสี่ เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวคือห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้าเน้นๆก็คือเจ็ดกับเก้าว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางแอดซัมมิตเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขล่างโตเดียวแขนๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งก็หาว่าซั่นพี่น้องจ้าหนึ่งห้าจัดมาให้แล้วเรียบร้อยจวดจาดฟาดบึมได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของออโต้โปรเกมว่าซั่นมาเบิ่งสามตัวบนเพิ่นก่อนเนาะจ้าสามตัวตรงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแคปหน้าจอจวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะ สอง แปด สี่ สอง เก้า สี่ สามสองเจ็ด สามเจ็ดสอง สี่สองเจ็ด สี่เจ็ดสอง หกสองเจ็ด หกเจ็ดสอง หกเก้าสี่ สาม เจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เก้าสองเจ็ด และเก้าเจ็ดสอง อันนี้คือสิบสี่ชุดเน้นๆตรงๆว่าสั่นเนาะจ้ะแล้วมาเบิงสองตัวเน้นๆเพิ่นว่าสั่นจ้ะพี่น้องมี เอ่อสองเจ็ด สามเก้า เจ็ดสอง แปดสี่ เก้าสาม และเก้าสี่ หกชุดว่าสั่นจากแนวทางออโต้โปรแกรมสามตัวบนเน้นๆและสองตัวบนเน้นๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมารีเนาะจ้าแอดมารีเพิ่นบอกว่าหนึ่งสิงหาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นบนห้ากับเจ็ดเด่นล่างสามกับห้าว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอด panya เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอด panya เพิ่นบอกว่าเด่นเก้า ล่างสามเอ่อเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดข้างไอ้ล่องหาเนาะพี่น้องเนาะบนหกห้าเจ็ดห้าและแปดห้าจากแนวทางของแอด panya เนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้แม่ยายแม่ซีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจะได้ที่ยายแม่ซีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดมื้อนี้อ่านผิดหลายขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะยายแม่ซีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายแม่ซีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า